สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะคะวันนี้เราพบกันในวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2557 พบกับเราสองคนค่ะดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ
กุณธิดาชวนกุลค่ะ
วันนี้ก็มีหลากหลายประเด็นความเคลื่อนไหวนะคะจับตากันต่อเนื่องจากกรณีที่มีวัยรุ่นหนุ่มสาวชาวฮ่องกงนะคะที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพรวมไปถึงเรื่องของการได้มาซึ่งประชาธิปไตยเต็มใบตอนนี้ทั่วโลกก็จับตามองอยู่นะคะว่าท้ายที่สุดแล้วจีนจะใช้มาตรการใดในการปราบปรามประชาชนหรือว่ากลุ่มผู้เคลื่อนไหวหรือไม่นะคะ
เราไปถึงอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะคะเดี๋ยวมาติดตามใน Headline News ค่ะ
เปิดเผยรายชื่อสมาชิกสปช.จำนวน 173 คนโดยนายบวรศักดิ์อุวรรณโณและนายอลงกรณ์พลบุตรติดโผ
นักศึกษาและนักวิชาการชี้แจงข้อเท็จจริงต่อกรรมการสิทธิ์โดยเห็นพ้องว่าการที่ทหารระงับการเสวนาทางวิชาการคือการควบคุมเสรีภาพ
ในส่วนของรายชื่อสมาชิกสปช.ก็ได้เปิดเผยกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะว่ามีใครที่น่าสนใจกันบ้างไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งทางการเมืองประชาธิปัตย์นี่เห็นจะมีทางด้านของคุณอลงกรณ์
คุณอลงกรณ์พลบุตรนะคะ
พลบุตรที่โผล่เข้ามา1รายชื่อนะคะส่วนนายบวรศักดิ์อุวรรณโณก็ดูเหมือนจะเป็นรายชื่อที่ไม่ได้เกินความคาดหวังและก็เกินความคาดหมายแล้วก็มีในสายนักวิชาการอย่างทางด้านของอาจารย์นันทวัฒน์บรมานันท์นะคะนายจุตินันท์พิรมภักดีรวมไปถึงบุคคลอื่นๆตอนนี้จาก 11 ด้านได้เปิดเผยรายชื่อแล้วที่ 173 รายชื่อด้วยกันนะคะได้รับการแต่งตั้งจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติให้เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติส่วนรายชื่อทั้งหมดนั้นจาก 11 ด้านมีใครบ้างติดตามพร้อมกันค่ะ มีรายงานว่ารายชื่อของสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช. 11 ด้านจำนวน 173 คนที่ผ่านการคัดเลือกจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีดังนี้ ด้านการเมืองนายบวรศักดิ์อุวรรณโณนายชัยอนันต์สมุทวนิชพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์นางตรึงใจบูรณสมภพนายดำรงพิเดชนายวรวิทย์ศรีอนันต์รักษาพลเรือเอกสุรินทร์เริงอารมณ์นายประสานมฤคพิทักษ์พลเอกวิชิตยาทิพย์นายชัยชิดชอบนายสุธรรมลิ้มสุวรรณเกษมพลโททิติวัฒน์กำลังเอกนายไพบูลย์นิติตะวันนายอมรวานิชวิวัฒน์นายชูชัยสุภวงศ์ด้านการปกครองท้องถิ่นนายพงษ์พยมวาสภูมิตินายธีรศักดิ์พานิชวิทย์นายจรัสสุวรรณมาลานางศรีลาพรบัวสายนายไพโรจน์พรหมศาสตร์นายธนงศักดิ์ทวีทองนายชาติชายณเชียงใหม่พันตรีอานัทวัชโรไทยนายวันลบพริ้งพงศ์นายเกรียงไกรภูมิเหล่าแจ้งนายอุดมทุมโคสิทธิ์ นายเชื้อ หั่นจินดา นายสารณะเทพเนา นายวุฒิสารตันชัย นายสยุมพรหลิมไทย พันตรีอดุลศักดิ์บุญยวัฒนกุล ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม นายอุดมเฟื่องฟุ้ง นายอนันตชัยคุณานันทกุล นายประสิทธิ์ปทุมมารักษ์ นายเข็มชัยชุติวงศ์ พลตำรวจโทอาจินโชติวงศ์ พลเรือเอกพจุลตามประทีป พลเอกจิระโกมุตพงศ์ ศาสตราจารย์ดร.นันทวัฒน์ปรมานันท์ รองศาสตราจารย์ดร.พันทิพย์สายสุนทร นายอดิศักดิ์ภานุพงศ์ นายวันชัยบุญบำรุง นายบัญชาปรมีสนาพร นายวิวัฒน์แสงสุริยฉัตร นายวันชัยสอนสิริ นายคำนูนสิทธิสมาน นายเสรีสุวรรณพานนท์ พลอากาศเอกมนัสรูปขจร รองศาสตราจารย์เจริญศักดิ์สาลากิจ นายจีรารัตน์นพวงศ์ณอยุธยา ด้านการศึกษา นายอมรวิทย์นาครทัพ นายศักรินทร์ภูมิรัตน์ พลโทพอพลมณีริน นายกมลรอดคล้าย นางชัชนาถเทพธรานนท์ นายปิยวัฒน์บุญหลง นายณรงค์พุทธิชีวิน นายสมเกียรติชอบผล นายสุวิทย์เมสินทรี นายเข็มทัศน์สุคนทสิงห์ นายณรงค์วรงค์เกียงไกร นางประภาพัฒน์นิยม นายพารณอิสระเสนาณอยุธยา นายชิงชัยหานเจนลักษณ์ นายมีชัยวีระไวยทยะ นางทิชาณนคร พลเอกวุฒินันท์ลีลายุทธ นายวิวัฒน์ไสยกำธร ด้านพลังงาน นายทองฉัตรหงส์ลดารม นายคุรุจิตนาครทัพ นายอนนท์สิริแสงทักษิณ นายเจนนำชัยสิริ นายมนูนสิริวัลนายสิริจิระพงพันธ์ นายดุสิตเครืองาม นายวิบูลย์คูหิรัน นายพลายพลคุ้มทรัพย์ นายอลงกรณ์พลบุตร นายอนุสรณ์แสงนิ่มนวล พลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช พลเอกประสูติรัศมีแพทย์ นางสาวรสนาโตสิตระกูล ด้านสังคม นายกิติพงษ์ทุ่งกลาง นายกูไซมะวันซาฟินะมนูทวี นายเจิมศักดิ์ปิ่นทอง พลตรีเดชาปุญญบาล นายนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ นายวิทยากุลสมบัติ นายวินัยดะลัน นายวิริยะนามสิริพงษ์พันธ์ นางสิรินาปวโรรานวิทยา นายสนธิรัตน์สนธิจิระวงศ์ นางสาวสมสุขบุญยบัญชา นายสังสิทธิ์พิริยรังสรรค์ นางสาวสารีอ๋องสมหวัง นายศิระเจนจาคะ นายอัมพลจินดาวัฒนะ นางอุบลลิมสกุล ด้านเศรษฐกิจนายเกลิกไกรจิรแพทย์นายธวัชชัยยงกิติกุลนายนรีวรรณจินตกานนท์นางสาวพจนีธนวรานิชนายพิสิทธิ์ลีอาธรรมนายไพบูลย์นลินทลางกูลนายมนูเลี้ยวไพโรจน์นายกอบศักดิ์ภูตระกูลนายจุตินันท์พิรมภักดีนายสมชัยริชุพันธ์นายสุทัศน์เศรษฐบุญสร้างนายกงกฤษหิรัญกิจนางอัญชลีชวนิชนายอุทัยสอนหลักทรัพย์นายไกลฤทธิ์บุญยเกียรตินายสายันจันนิวาดวงศ์ ด้านการบริหารราชการแผ่นดินนายธีรยุทธ์หล่อเลิศรัตน์นายขจัดภัยบุรุษพัฒน์พลเอกวัฒนาสรรพานิชนายประมลสุธีวงศ์นางสาวอรพินศพโชคชัยพลอากาศโทเจษฎาวิจารณ์นางผานิชนิติทันประภาสนายทวินวลีบุรีกุลนายพลเดชปิ่นประทีปนายธรรมรัตน์การพิสิทธิ์นางเบญจวรรณสร่างนิตนายชัยวัฒน์ลิ้มวันทะนายสุภชัยยาวะประภาสพลตำรวจเอกชาญชิตเพียรเลิศ ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนายประเสริฐใสวิวัฒน์นางสาวทัศนาบุญทองนาวาอากาศเอกไพศาลจันทรพิทักษ์นายสุวัฒน์วิริยะพงศ์สุกิจนายณรงค์ศักดิ์อังคสุวภระ นางพรพันธ์บุญยรัตนพันธ์นายบรรทูลเศรษฐสิโรจน์นางสาวสุภัทรานาคผิว นายสุชาตินาควงศ์นายสุวัฒน์สิงหพันธ์นายปราโมทไม้กลัดนายหานรงค์เยาวเลิศพลเรือเอกชาญชัยเจริญสุวรรณนางอรพินวงชุมพิษนายธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์ ด้านสื่อสารมวลชนพลอากาศเอกคณิตสุวรรณเนตรพลเอกจิตตศักดิ์เจริญสมบัตินายมานิตสุขสมจิตนางสาวอ่อนอุสาลำเลียงพลนางสุกัญญาสุดบรรทัดนายพนาทองมีอาคมนางพัตริยาสุมโน นายวสันต์ไพหลีกลี้นางเตือนใจสินทุวนิกนายบุญเลิศขชายุทธเดชนายนิพนธ์นาคสมภพนางประภาโหตระกูลศรีนวลนัทนายจุมพลรอดคำดีนายประดิษฐ์เรืองดิษฐ์ ด้านอื่นๆนายเทียนฉายกีระนันท์พลเอกยุทธศักดิ์สศิประภานายนิรันดร์พันธรกิจพลเอกเอกชัยศรีวิลาศพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภุมมา นายเทียนชัยปิ่นวิเศษนายปรีชาเถาทองพลเรือเอกอภิวัฒน์ศรีวัฒนะพลเรือเอกสุภกรบูรดิรกพลเอกภูดิตทัตติยโชตินางพันวีรินรัตนวานิชนางพันนีจารุสมบัตินายอัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ตนายเกษมสรรจินนวาโส พลโทนาวินดำริกาญจนะ ค่ะซึ่งขณะที่ท่าทีของแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.ต่อสภานิติบัญญัติแห่งชาติ สภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.นั้นนะคะนปช.ก็ได้มีการยึดหลักการมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะไม่เข้าร่วมเช่นเดียวกับท่าทีของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์ค่ะซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ก็มีเพียงรายชื่อของนายอลงกรณ์พลบุตรคนเดียวนะคะที่เสียงแตกออกมาและนปช.เองก็ไม่ได้ให้ความสำคัญว่าใครจะถูกแต่งตั้งมาเป็นสมาชิกสปช.ในจำนวน250รายชื่อด้วยค่ะ
ค่ะ ซึ่งถ้าเราจะมาดูรายชื่อบุคคลเด่นๆดังๆที่น่าสนใจเนี่ยในแต่ละด้านเราหยิบยกมาสักบางคนแล้วกันนะคะอย่างทางด้านการเมืองเนี่ยทางอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณนี่ก็เป็นเลขาธิการของสถาบันพระปกเกล้าก็คุ้นหูนะคะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีทางด้านของนายประสานมฤคพิทักษ์นี่ก็เป็นอดีตสวแล้วก็เป็นกลุ่ม40สวนะคะส่วนทางนายไพบูลย์นิติตะวันค่ะก็อยู่ในกลุ่ม40สวเช่นเดียวกันนี่ก็อยู่ในด้านการเมืองทางด้านกฎหมายแล้วก็กระบวนการยุติธรรมนะคะที่น่าสนใจมีทางคุณอุดมเฟื่องฟุ้งนะคะอดีตรองประธานศาลฎีกาแล้วก็เป็นอดีตกรรมการตรวจสอบการกระทำที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐหรือว่าคตส.นั่นเองนะคะก็ติดมาอยู่ในสปช.ด้วยพลเรือเอกพระจุลตามประทีปนี่ก็เป็นอดีตหัวหน้าสำนักงานของพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
นายคำนวณสิทธิสมานนี่ก็ชัดเจนนะคะนายเสรีสุวรรณภานนท์อดีตสวปี 43 แล้วก็เป็นอดีตรองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญปี 50 นะคะ นาย เข็มชัยชุติวงศ์นะคะผู้ตรวจสำนักงานอัยการสูงสุดด้านบริหารราชการแผ่นดินนะคะก็ไม่เท่าไหร่การศึกษาไม่เท่าไหร่ด้านการปกครอง
การศึกษามีนาคอนทัพ1คน
นะคะ
ถ้าดูกันที่นามสกุลนะคะการศึกษานาคอนทัพ1คนพลังงานเนี่ยคุรุจิตนาคอนทัพด้วยเหมือนกันที่มาอยู่พลังงานนั่นหมายความว่าคนนามสกุลนาคอนทัพเนี่ยอยู่ในสองสายก็คือทั้งการศึกษาแล้วก็พลังงาน
ค่ะด้านการปกครองท้องถิ่นนะคะนายพงษ์พยมวัสภูติเนี่ยก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงมหาดไทยนายจรัสสุวรรณมาลาอดีตคณบดีคณะรัฐศาสตร์จุฬานะคะนายวุฒิสารตันชัยนี่ก็รองเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้านายวัลลภพริ้งพงศ์อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น
ค่ะ
ทางด้านเศรษฐกิจนี่ นายเกริกไกรจิรแพทย์นะคะอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์นายพิสิทธิ์ลีอาธรรมอดีตรัฐมนตรีช่วยคลังนะคะนายมนูเลียวไพโรจน์อดีตปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ก็น่าสนใจอยู่หลายรายชื่อด้วยกันขอไปที่คนดังที่ไม่มีรายชื่อหน่อยดีกว่านี่ก็น่าสนใจนะว่าหลุดโผไปได้อย่างไรนะคะอย่างเช่นคุณธาริศเพ็งดิบนี่ก็ไปสมัครกับเขาด้วยนะคะเป็นอดีตอธิบดี DSI แล้ว
สมัครหรือว่าโดนเรียกไปสมัคร
ไปสมัคร ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าน่าจะไปสมัครด้วยตัวเองแหละแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ได้รับเลือกนะคะเป็นที่ปรึกษาสำนักนายกรัฐมนตรีที่สโมสรพนักงานทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็เสนอชื่อเข้ารับการสรรหา
ค่ะ ค่ะ
ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ก็ไม่ติดนะคะ
อืม
คุณชาญเชาชัยยานุกิจรักษาการปลัดกระทรวงยุติธรรมขณะที่ผู้ถูกเสนอชื่อมาในส่วนขององค์กรอิสระนี่ก็ไม่ได้รับคัดเลือกด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคุณวิชามหาคุณจากปปช.ทางนายสมชัยศรีสุทธิยากรจากกกต.จะมีรายละเอียดของข่าวด้วยนะคะหลังจากที่กกต.เนี่ยไม่ได้รับอย่างทางนายสมชัยเนี่ยนะคะประธานกกต.ค่ะก็น้อมรับดุลพินิจของคสช.นะคะที่ไม่คัดเลือกคนจากองค์กรอิสระมาเป็นสปช.ค่ะ
อืม
นายสุภชัยสมเจริญนะคะประธานกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ก็ได้กล่าวถึงโผบัญชีรายชื่อบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเป็นสปช.ใน 11 ด้านนะคะบอกว่าไม่ผิดหวังแม้จะพบว่าบุคคลที่องค์กรอิสระเสนอชื่อเนี่ยไม่ได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นสปช.เพราะว่าต้องยอมรับดุลพินิจของคสช.โดยคสช.คงพิจารณาดีที่สุดแล้วการที่ไม่มีคนในองค์กรอิสระก็คงไม่มีผลต่อการปฏิรูปในขณะที่ทางนายพีรศักดิ์พอจิตค่ะรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.คนที่2ก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามถึงภาพรวมของสมาชิกสปช.นะคะระบุเพียงแค่ว่ายังไม่เห็นรายชื่อค่ะคือรายชื่อที่เปิดเผยกันมานี่ก็อย่างไม่เป็นทางการนะคะขอดูรายชื่อที่จะได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งก่อนดีกว่านะคะน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมว่าเอ๊ะพอโผการแต่งตั้งสปช.ที่ปรากฏออกมาเนี่ยทำให้ตลาดหุ้นของไทยนะคะในภาคบ่ายนั้นปรับลดลงไป 10 จุดด้วยกันค่ะอย่างตอนเวลา 15:22 น.นะคะดัชนีเซ็ตมาอยู่ที่ 1,590.11 จุดลดลง 10.05 จุดนะคะหรือว่าลบร้อยละ 0.63 ส่วนเวลา 15:55 น.ดัชนีเซ็ตค่ะอยู่ที่ 1,586.97 จุดลดลง 13.19 จุดหรือว่า